ลงไป ลงไป ทีน่าลงไป ไม่ลง <laughs> ไม่ยอมลง ลง ทีน่าลงไป ครับก็เป็นการพาไก่ไปเดินเล่นนะครับ สำหรับที่นอนของทีน่านะฮะก็จะเตียง2ชั้น bunk bed นะฮะ บางครั้งผมก็มานอนตรงนี้ด้วยนะฮะ ที่นะ ผมจะเอาน้องไก่นะฮะมาใส่กรงน้องหมาให้เขาอยู่ด้วยกันนะครับเดี๋ยวคอยดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะ บรรยากาศดีมากเลยฮะลมเย็นสบายมาก
สวัสดีครับ พวกเราครอบครัวบ้านน้องหมาในสหรัฐอเมริกา เราชอบการเดินทางท่องเที่ยวมากๆ และวันหนึ่งเราได้ซื้อรถบ้านมา ด้วยความที่เราชอบเดินทางชอบการแคมปิ้ง จึงมีแผนการที่จะออกเดินทางท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ ในสถานที่ต่างๆ ในสหรัฐอเมริกา เท่าที่เราจะทำได้นะครับ และเป็นการเดินทางด้วยรถบ้านครั้งแรกของพวกเรา การใช้ชีวิต ความเป็นอยู่ การกินในบ้านติดล้อบนถนนในสหรัฐอเมริกาของพวกเราจะเป็นยังไง มาร่วมเปิดประสบการณ์ไปกับพวกเรากันนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหมาแฟมิลี่นะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งสมาชิกของพวกเรานะฮะนอกจากที่ผมมีน้องหมา3ตัวนะฮะแบมบี้แพนด้าแล้วก็มินนี่นะฮะเรายังมีอีกหนึ่งสมาชิกนะฮะที่เดินทางไปในอเมริกากับพวกเรานะฮะเป็นใครกันนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะน้องก็อยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ นี่ครับครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งสมาชิกของพวกเรานะครับที่เดินทางไปในอเมริกากับพวกเรานะฮะก็คือน้องไก่นั่นเองครับ น้องมีชื่อว่าทีน่านะฮะน้องเป็นไก่พันธุ์ Showgirl ในสหรัฐอเมริกานะครับเราได้น้องมาจากรัฐเพนซิลเวเนียนะฮะที่เพนซิลเวเนียนะฮะเขาจะมีฟาร์มไก่เยอะมากเลยนะฮะพอดีแฟนเขาไปเจอไม่รู้อารมณ์ยังไงนะฮะไปซื้อไก่มานะฮะแล้วก็ไปที่ฟาร์มนะครับที่ฟาร์มนะฮะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเยอะมากๆเลยฮะเลี้ยงรวมกันหมดเลยนะฮะมีทั้งม้าทั้งหมูทั้งปลาทั้งไก่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะฮะคราวนี้เราก็ไปเจอทีน่าอยู่ที่ฟาร์มนะฮะแล้วก็เห็นน้องหน้าตาแปลกๆดีนะฮะก็เลยซื้อน้องมาเลี้ยงนะฮะและที่สำคัญที่แฟนไปซื้อมานะฮะคือทีน่าเนี่ยเขาเป็นไก่ที่สามารถออกไข่ได้นะฮะวันแรกนะที่ได้มานะเขาบอกผมว่านี่เราได้ไก่มานะฮะแล้วก็ระหว่างเราเดินทางนะฮะเราก็จะได้กินไข่ไก่กันนะฮะ <laughs> ก็ได้น้องมาหลายเดือนเลยนะฮะน้องยังไม่ไข่เลยฮะขี้อย่างเดียว มาดูกันนะครับว่าทีน่ามีลักษณะยังไงนะฮะเป็นไก่ที่แปลกๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันนะฮะครับสำหรับทีน่านะครับเขาเป็นไก่พันธุ์ Showgirl นะฮะผมไม่เคยเห็นไก่ชนิดนี้มาก่อนนะฮะ
สำหรับทีน่านะฮะเขาก็เป็นไก่ชนิดหนึ่งในสหรัฐอเมริกานะครับหน้าตาเขาก็แปลกๆดีนะฮะได้น้องมาวันแรกนะครับไก่หัวฟูๆเท่ดีเหมือนกันนะฮะ
ทรงผมโคตรเท่เลยอะดูดิ แต่ว่าตรงลำคอเขาจะไม่มีขนนะฮะเนี่ยฮะ และที่สำคัญนะฮะเขามี5นิ้วด้วยกันนะฮะ1 2 3 4ก็ไปดูข้อมูลมานะครับก็เป็นไก่อีกสายพันธุ์หนึ่งนะฮะที่หายากแล้วก็แปลกนะฮะ มาวางตรงเนี้ยก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะฮะก็ไม่ไปไหนนะฮะส่วนลักษณะนิสัยของทีน่านะฮะเขาเป็นไก่ที่แบบ เงียบมาก <laughs> ไม่มีเสียงเลยเขาไม่ค่อยได้ส่งเสียงอะไรเลยนะฮะไม่รบกวนไม่อะไรเลยเขาจะนิ่งเป็นไก่ใจเย็นไก่ใจดีมากฮะอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเขาก็จะอยู่ของเขาฮะเขาไม่ส่งเสียงไม่เสียงดังไม่ไปไหนให้อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น ดู <laughs> ให้อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะฮะก็จะอยู่อย่างเงี้ย เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายมากน่ารักนะฮะ เสียงมีแค่นี้มีวันหนึ่งนะฮะที่ผมแบบว่าปล่อยเขาอยู่ข้างนอกนะฮะแล้วทีนี้ก็พากันขับรถออกไปทำธุระอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะจนถึงค่ำนะฮะแล้วกลับมานะฮะเอ้าก็ลืมไปว่าไก่อยู่ไหนก็ไปดูจุดที่เราปล่อยน้องไก่ไว้นะฮะก็ยังอยู่ที่เดิมนะก็ยังอยู่ที่เดิมแล้วก็นอนลงตรงที่ผมวางไว้เนี่ยก็ยังอยู่ที่นั่นนะฮะนอนราบไปกับพื้นนะฮะน่าเอ็นดูมากเลย เนี่ยฮะถ้าปล่อยเขาอยู่ตรงนี้นะฮะเขาก็จะอยู่แค่ตรงนี้ เราก็ได้ไปซื้ออาหารมานะฮะอันนี้ก็เป็นอาหารของทีน่านะฮะอาหารไก่นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูที่นอนของทีน่านะฮะเราเดินทางด้วยรถบ้านเทรลเลอร์นะฮะส่วนระหว่างทางน้องเขาจะนอนที่ไหนนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูที่นอนของเขานะฮะ
Okay.
เดี๋ยวพาไปดูที่นอนของทีน่านะฮะ จ๊ะเอ๋สวัสดี สวัสดี อันนี้เป็นภายในรถบ้านของพวกเรานะฮะก็จะมีที่นอนตรงนี้นะฮะ เนี่ยฮะอันนี้ก็ถูกครอบครองไปแล้วนะฮะกับที่นอนตรงนี้นะฮะ สำหรับที่นอนของทีน่านะฮะก็จะเตียง2ชั้น bunk bed นะฮะ นี่ข้าง ล่างก็นอนได้ข้างบนก็นอนได้ส่วนที่นอนของทีน่านะฮะก็จะเป็นข้างบนนะฮะล่างก็จะเป็นที่นอนด้วยเหมือนกันนะบางครั้งผมก็มานอนตรงนี้ด้วยนะฮะ ลงไป ลงไป ทีน่าลงไป ไม่ลง <laughs> ไม่ยอมลง ลง ทีน่าลงไป ลง ไม่ลงก็ไม่ลงเราไปข้างนอกนะจริงๆน้องนอนข้างบนนะฮะแต่ก็ไม่ได้นอนตรงไม้นี้เลยนะฮะน้องจะนอนในกล่องนะฮะส่วนกล่องผมเพิ่งเอาไปไว้ข้างนอกแต่ผมพาไปดูกล่องเอาให้ทีน่านอนนะไปทีน่าไม่ลงก็ไม่ลง ไป โอเค อันนี้จะเป็นกล่องที่ทีน่านอนนะฮะเราจะให้ทีน่านอนในกล่องนี้นะฮะแล้วก็ไว้ข้างบนเตียงเมื่อสักครู่นะฮะฝั่งด้านบนนะฮะเขาก็จะนอนอยู่ในกล่องนี้นะฮะแล้วก็ในกล่องนี้นะฮะ
ลักษณะมันก็จะเป็นเหมือนเศษเป็นกากไม้นะครับ อันนี้เราก็ซื้อมาจากช็อปที่เขาขายของเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะฮะ แล้วเราก็มาใส่ไว้ในรังที่น้องนอนนะฮะ ลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ น้องเขาก็จะได้นอนในนี้ได้สบายๆนะครับ
เวลาน้องอึนะฮะมันก็จะทำความสะอาดง่ายนะฮะสัก3วันนะฮะเราก็จะเททิ้งแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะฮะก็สะดวกดีนะครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะฮะ น้องเขาก็จะนอนในกล่องนี้นะฮะอยู่ในเตียงชั้นด้านบนนะครับ เราก็ไปซื้อตัวนี้มานะฮะเนี่ยฮะ ก็เหมือนเป็นกรงของน้องไก่นะฮะอันนี้จะเป็นของสามชานะฮะ ไป ไปมินี่ ไป ได้ครับไป มินี่มา มินี่เข้าไป เข้าไปเร็วๆ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ข้างนอกกันหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาน้องไก่นะฮะมาใส่กรงน้องหมาให้เขาอยู่ด้วยกันนะครับเดี๋ยวคอยดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะ
Okay.
นี่ ไอ้ นี่ผมก็สามารถเลี้ยงรวมกันได้เลยนะฮะเนี่ย นี่ campground ที่เราอยู่วันนี้นะครับเขาจะมีลักษณะที่เป็นแบบว่าเป็น beach ด้วยนะฮะก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาทีน่านะฮะไปเดินเล่นไป beach กันนะฮะก็เดี๋ยวไปกันเลยครับ ไปกันเลย ครับก็เป็นการพาไก่ไปเดินเล่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ beach กันนะฮะก็ไปกับทีน่านะฮะวันนี้นะฮะ Let's go! ก็เดินไปเรื่อยๆเนาะ เราก็มาเจอบีชเบาๆตรงนี้แล้วนะฮะ นี่ นี่ โอ้ย ลมดี บรรยากาศดีมากเลยฮะลมเย็นสบายมาก คือดีมากเลยตรงเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูทางโน้นกันดีกว่านะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น beach ใน campground ที่เรามาพักอยู่นะฮะเนี่ย ก็ได้บรรยากาศนิดนึง ในสวนป่าตรงนี้นะฮะ มีกวางเยอะมากเลยนะฮะ เส้นทางเดินตรงนี้นะฮะ ปกติผมก็จะมาวิ่งทุกวันนะฮะ เราก็เจอน้องกวางทุกวันนะฮะ ครับเราก็เดินทางมาถึงตรงที่เป็นบีชแล้วนะครับ เนี่ยฮะ ที่นะ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงซัมเมอร์อยู่นะฮะ ก็อากาศดีมากๆเลยนะครับ คือมันยังไม่ได้หนาวนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งนู้นกันนะฮะ ว่าเขามีอะไรบ้าง ตรงนี้ดูเหมือนเป็นทางเข้าด้วยนะฮะ เข้าไปดูกัน โอ้ย เดี๋ยวชนหัว ตรงนี้ก็จะเป็นวิวนะฮะ ตรงนี้ก็มาตกปลาได้นะฮะ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวเราไปทางนู้นกันนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางเดินเข้าไปอีกแล้วนะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะ วะ โอ้ย อะไรวะ ว้าว ตรงนี้คือวิวดีมากอะ ให้ทีน่าชมเลคนะฮะ ทีน่าผมสยายโคตรเท่ โอเคครับก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้รู้จักกับทีน่านะฮะสมาชิกหนึ่งในบ้านหมาแฟมิลี่นะฮะที่จะเดินทางไปในอเมริกากับพวกเรานะฮะเราจะมารอดูกันนะครับว่าน้องจะไข่ให้เราได้หรือเปล่านะฮะไข่ของทีน่านะฮะเขาจะเป็นไข่แบบ เขาจะเป็นไข่ลูกเล็กๆนะฮะก็ไม่เป็นไรฮะถ้าน้องไม่ไข่ก็ไม่เป็นไรฮะก็เป็นหนึ่งสมาชิกที่เดินทางไปกับพวกเรานะฮะชอบวิดีโอของพวกเรานะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกผมแบมบี้แพนด้ามินนี่ แล้วก็มีทีน่าด้วยนะครับ <laughs> บ๊ายบาย